ท่านผู้ชมลองทายสิครับว่าน้ำมันที่เขาใช้ทำอาหารแล้วพวกนี้นะครับ เราจะเอาไปใช้ทำอะไรกันได้บ้าง
น้ำมันที่ใช้แล้วเอาไปทำอะไรเหรอครับ อ๋อ ก็เอาไปขายนะครับ
หนูเอาไปเททิ้งค่ะ
ของดิฉันใช้ทำอาหารต่อค่ะ เพราะใช้ไปไม่กี่ครั้งเอง
อุ๊ย อย่าทำอย่างนั้นนะครับ เห็นคุณแม่บ้านและน้องนักศึกษา จะกำจัดน้ำมันที่ใช้แล้วอย่างที่บอกไว้ ก็น่าจะเข้าข่ายทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วถ้ายิ่งเอามาใช้ซ้ำเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำลายสุขภาพคนกินอีกด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้ เหมือนกับน้องๆกลุ่มนี้ ที่อยู่วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี เขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกันละครับ
คือที่บ้านคือคุณพ่อจะประกอบอาชีพแบบทอดปาท่องโก๋ครับแล้วน้ำมันจะใช้เป็นจำนวนมากครับ ในการทิ้งเราจะทิ้งเป็นปี๊บๆครับ เพราะเราจะใช้น้ำมันมากครับในการทอดปาท่องโก๋ ไม่เฉพาะของที่บ้านผมก็คือแบบที่อื่นด้วยเหมือนกันครับ น้ำมันที่ทิ้งเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะทอดทอดไก่ทอด ปลาทอดอะไรเงี้ยครับ ก็เรามา ประชุมว่าน้ำมันตัวนี้ทำอะไรได้บ้างสามารถมาแปรสภาพอะไรบ้างแล้ว ไม่เกิดเป็น เป็นพิษกับตัวคนผู้ใช้ครับ
แหม เด็กแนวเดี๋ยวนี้เขาก็ช่างคิดใช่ย่อยนะครับแหมนำน้ำมันที่ใช้ทำอาหารแล้วกลับมาทำประโยชน์อีกครั้ง โดยนำมาผ่านกระบวนการทางเคมี ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยล่ะครับ
พอหลังจากได้เอ่อเราจะเข้ากระบวนการกำจัดกลิ่นเหม็นหืนนะครับเราก็จะนำน้ำส้มสายชูเนี่ยจะมาหมักกับน้ำมันที่ใช้แล้ว เพื่อจะกำจัดกลิ่นเหม็นหืน พอหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการหมักทิ้งไว้สักหนึ่งสัปดาห์นะครับ
น้ำมันที่เราหมักไว้แล้วหนึ่งอาทิตย์เราจะใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปประมาณ สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน คน สักพักหนึ่งจนให้น้ำมันเนี่ยมันขาวแล้วทำให้น้ำมันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
หลังจากเวลาผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีเสร็จแล้ว เราก็มาเทลงแบบนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับ เนื้อสบู่เนี่ยเนื้อของน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ จะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ พอได้จากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าในกระบวนการกวนนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นแป้งสำหรับปั้นนะครับ
เสร็จแล้วล่ะครับ ออกมาเป็นแป้งหน้าตาอย่างนี้ก็นำไปปั้นได้เลยครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดปั้นอะไร อย่างนี้ก็กล้วยจิ๋วครับ ขนมเบื้องก็มีนะครับ ทำเสร็จก็ออกมาเป็นถาดผลไม้ถาดขนมหวานดูเหมือนของจริงของจริงน่าเจี๊ยะไหมล่ะครับ
คุณสมบัติของแป้งที่เพื่อนทำมาให้เนี่ยนะคะก็มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับดินญี่ปุ่นเหมือนกันก็คือมีความ อ่อนนุ่มอ่อนตัวแล้วก็มีความยังไงไม่แข็งกระด้างมีความยืดหยุ่นมากเหมือนกันแต่ราคาเนี่ยของของทางเพื่อนที่ทำมาให้ต้นทุนต่ำกว่า ที่แป้งญี่ปุ่นก็คือที่เราไปซื้อมาก็ตกกิโลกรัมละแปดร้อย ของเพื่อนที่ทำมาให้ต้นทุนที่เพื่อนแจ้งมาให้ก็คือต้นทุนสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
นอกจากการนำแป้งที่แปรสภาพแล้วไปใช้ปั้นประดิษฐ์ในวิชาเรียนของวิทยาลัยแล้วน้องๆเขาก็ยังมีแนวคิดกว้างออกไปกว่านั้นครับก็คือการคิดค้นสูตรให้แป้งมีความคงทนมากขึ้นเพื่อจะนำไปทำเป็นกระถางต้นไม้แทนการใช้พลาสติกเพราะความคิดที่ว่าแป้งดินสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่ายกว่าพลาสติกหลายร้อยหลายพันเท่าเชียวนะครับ
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าดอกไม้ประดิษฐ์พวกนี้ จะทำมาจากน้ำมันที่เหลือทิ้งจากการทำอาหาร เพียงแค่เราอาศัยหลักการทางเคมีที่ไม่ยากจนเกินไปนัก ก็ทำให้สิ่งของเหลือใช้กลับมามีประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่ง
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยโรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน